สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้เฮาสิพาพี่พาน้องมาแกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคนะครับ หอมๆ กันเลยนะพี่น้อง เอาไปเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ น้ำยานางนะครับ พระเอกของเฮานะครับ หนังงัวนะครับ หั่นพอดีคำนะครับ ซื้อมาจากตลาดนะครับ ผักเฮาที่จะใส่นะครับ ก็ผักอีตู่ ผักขา แล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วก็ข่าตะไคร้ แล้วก็ใบผักขี้เหล็กต้มแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องแกงก็มีต้นหอมกับหอมแดงนะครับ กับบักพริกตำหยาบนะครับ ใส่ลงไปนะพี่น้องเนาะ นะครับ หลังจากที่ใส่ลงไปแล้วนะครับ ก็เริ่มใส่ผักขี้เหล็กลงไปนะครับ ใส่แล้วก็รอให้มันเดือดจักหน่อยนะครับ หลังจากที่เดือดแล้วนะครับ ใส่พระเอกของเราลงไปนะครับ ก็คือหนังงัวนะครับ ต้มแล้วนะครับ เอาใส่ลงไปเลยพี่น้อง โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นนะครับก็ โอ้ย อันนี้ลืมคาวนะครับ ลืมใส่นะครับ เป็นตะไคร้นะครับ กับข่านะครับ ใส่ลงไปทีหลัง บ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หลังจากนั้นนะครับก็โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากัน รอให้มันเดือดจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับ เบิดขวดพอดีพี่น้อง ใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะพี่น้อง ใส่ลงไปนะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เพิ่นว่านะครับ เอาก็เชื่อความเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่ลงไป โคเล่โคเล่นะครับ ให้มันเข้ากันนะพี่น้องเนาะ ก็ท่าให้มันเดือดนะครับ พอมันเดือดได้ที่แล้วนะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเริ่มนะครับ อีกจักหน่อยนะพี่น้องนะครับ ให้มันเดือดอีกจักหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะครับ มีใบบักกูดนะครับ แล้วก็ผักอีตู่นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ต้นหอมนะครับ ซอยนะครับ แล้วก็ผักขานะครับ ใส่ลงไปนะครับ หลังจากที่ใส่ผักลงไปนะครับ เฮาก็โคเล่ให้มันเข้ากันนะพี่น้องเนาะ คนให้มันเข้ากันนะครับ ให้ผักมันสุกนะครับ ตอนนี้ใส่ผักลงไปก็เริ่มมีกลิ่นหอมนะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งนะครับ ไอทวนทวนทวนนะครับ สุดยอดนะครับ เมนูนี้นะครับ เป็นเมนูอีสานบ้านเฮานะครับ เฮ็ดกินยามใดก็แซ่บยามนั้นนะครับ ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ โอ้ย เข้ากันขนาดนะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ซิมเบิ่งนะครับ ตามรสชาติที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดบุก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 จักหน่อยนะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ฟด บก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 นะครับ หอมห่วยห่วยนะพี่น้อง โอ้ย สีสันน่ากินนะครับ พอใส่ผักลงไปแล้วนะพี่น้อง ก็ถิ่มไว้จักคราวนะครับ ปล่อยให้มันเดือดไว้นะครับ หลังจากที่เดือดแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ สำหรับแกงผักขี้เหล็กเฮามื้อนี้นะพี่น้องเนาะ โอ้ย สีสันน่ากินนะครับ